สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณ Kruna นะคะ วันนี้คุณ Kruna จะมาสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรู้จักวรรณยุกต์และการผันวรรณยุกต์อักษรกลางกันนะคะ เด็กๆ
จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะเด็กๆ 1. บอกวิธีสะกดคำที่มีรูปวรรณยุกต์ได้ 2. อ่านสะกดคำที่มีวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง และ 3. เห็นความสำคัญของการอ่านวรรณยุกต์ได้ถูกต้องค่ะ
ก่อนอื่นเรามารู้จักวรรณยุกต์กันก่อนนะคะ วรรณยุกต์มี4รูปได้แก่ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา
วรรณยุกต์มี4รูปแล้วก็มี5เสียงนะคะ เสียงแรกนะคะ เราเรียกว่า เสียงสามัญ เสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ต่อมาเสียงที่2ก็คือ เสียงอะไรคะ เสียงอะไรคะเด็กๆเสียงเอกค่ะ เสียงเอกก็คือรูปไม้เอกนั่นเอง ต่อไปเสียงที่3ก็คือ เสียงโท เสียงโทก็คือรูปไม้โทนะคะ ต่อไปเสียงที่4คือ เสียงตรีค่ะ รูปก็คือไม้ตรี และเสียงสุดท้ายเราเรียกว่าเสียงจัตวา เสียงจัตวาก็คือรูปไม้จัตวานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ
วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาสังเกตรูปของวรรณยุกต์ คุณครูคิดว่าเด็กๆจะต้องจำได้อย่างแน่นอน
รูปแรกไม้เอกนะคะ ให้เด็กๆจำนะคะว่าไม้เอกมันจะเหมือนอะไรคะ ดินสอค่ะ ต่อไป ไม้โทลักษณะจะเหมือนรูปอะไรคะ เป็ดนะคะรูปเป็ดน่ารักมากเลย ไม้ตรีนะคะ ไม้ตรีจะมีลักษณะเหมือนเลข7ไทยค่ะ และวรรณยุกต์สุดท้าย ไม้จัตวาจะเหมือนเครื่องหมายบวกนั่นเองอักษรกลางนะคะ จะมีทั้งหมด9ตัว ตัวแรกก็คือกอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างนะคะ เรามาฝึกการผันวรรณยุกต์อักษรกลางกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะผันแล้วเด็กๆลองผันวรรณยุกต์ตามคุณครูนะคะ เราผันว่า ก อา กา กาเอกกา กาโทก้า กาตีกา กาจัตวากา ผันรวมกันค่ะ กา กา ก้า กา กา ดออา ดา ดาเอก ดา ดาโท ด้า ดาตี ดา ดาจัตวา ดา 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 ด้า ดา ดา เก่งมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ ปออา ปา ปาเอก ปา ปาโท ป้า ปาตี ปรา ปาจัตวา ป๋า ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า จออา จา จาเอก จา จาโท จ้า จาตรี จ้า จาจัตวา จ๋า จา จ่า จ้า จ๊า จ๋า บออา บา บาเอก บา บาโท บ้า บาตี บ้า บาจัตวา บา บา บ่า บ้า บ๊า บา คำนี้ล่ะคะ ออา อา อาเอก อา อาโท อ้า อาตี อา อาจัตวา อา อา อ่า อ้า อา อา เป็นคำสุดท้ายแล้ว ตออา ตา ตาเอก ตา ตาโท ต้า ตาตี ตา ตาจัตวา ตา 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 ต้า ตา ตา ถ้าเด็กๆไม่ทัน ลองวนคลิปกลับไปฝึกผันอีกหนึ่งรอบนะคะ ช่วงหนูทำได้ง่ายนิดเดียว เป็นการทายปริศนาคำทายกันนะคะ เรามาดูกันค่ะ ปริศนาคำทายข้อแรกนะคะ การขว้างออกไป เด็กๆลองทายดูสิคะ คืออะไรคะ คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คือคำว่าปานั่นเอง ต่อไปค่ะ บริเวณที่มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่น อะไรคะ บริเวณที่มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่น คำว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คำว่าป่านั่นเอ ง คำต่อไปค่ะ พี่สาวของพ่อหรือแม่ คือคำว่าอะไรเอ่ย พี่สาวของพ่อหรือแม่เราเรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะคำว่าป้านั่นเอง ต่อไปค่ะ เรียกอีกอย่างว่าพ่อ เรียกอีกอย่างว่าพ่อคือใครนะ เด็กๆลองทายดูสิคะ เรียกอีกอย่างว่าพ่อ ใช่แล้วค่ะ อ่านว่าป๊านะคะ ตบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ
เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะเด็กๆ วรรณยุกต์มี 5 เสียงนะคะ ได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา ส่วนรูปมีทั้งหมด 4 รูป ได้แก่ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ส่วนเสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านวรรณยุกต์และฝึกผันวรรณยุกต์กันบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกับคุณครูใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ